สวัสดีปีใหม่ครับ FC ทุกผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 1 แล้วครับ วันพุธเนาะครับเนาะครับ ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็มีแนวทางมาต้อนมาฝากเด้อครับเด้อครับ ใส่ปีใหม่ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นของเซียนนอนนาล่ะครับ ชุดนี้เนาะครับเนาะครับ เซียนนอนนาครับ สำหรับตัวเลขเซียนนอนนาก็งวดที่แล้วก็โอเคเนาะครับเนาะ ไปได้สวยครับ เดินดีครับ เดินดีมาตลอดล่ะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ สำหรับเซียนนอนนาครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ สู่ผู้สู่คนครับ มีแต่ความสุขความเจริญล่ะครับ ครับ ต้อนรับปีใหม่แล้วครับ ปี 68 เนาะครับเนาะครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ บาดนี้ครับ สำหรับตัวเลขงามๆ สวยๆ ครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นครับ สำหรับเซียนนอนนางวดวันที่ 30 ครับ วันที่ 30 ธันวาครับ ก็เซียนนอนนาก็ให้รูดไปที่ 1 กับ 2 ล่ะครับ ครับ สำหรับเลขที่ออกก็เป็นเลข 9 92 92 6 65 ครับ 65 92 ล่ะครับ เลขล่างเนาะครับเนาะ ครับ เอา อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว เอามาให้ FC เบิ่งครับ การเดินทางของเพิ่นครับ ของเซียนนอนนาครับ ดีเด่นมาตลอดครับ เก่งครับ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขรูด รูด 1 กับ 2 มันไปออกตัวรองเนาะครับเนาะ เพิ่นเด่นไปที่ 1 แล้วครับ สำหรับเลขวิน เข้าเลขวินของเพิ่นพุ้นครับ เลขวินของเพิ่นกะมี 29 29 41 ครับ จับคู่ 2 มาเพิ่นกะจับ 21 กลมเด่นกะ 21 23 เป็น 27 ครับ 27 11 22 17 ครับ เพิ่นกลมเด่นไป 21 แล้วครับ 29 อยู่ข้างบนครับ เป็นเลขวินครับ 235 241 ครับ ก็หลุดไปครับ สำหรับจับคู่หลุดครับ เลขรูดเข้าครับ รูดเข้า 2 เป็นตัวรองครับ เลขวินเข้าสองตัวครับ 2 กับ 9 กอดข้อกันมาครับ ผู้ใดจับวินได้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะครับ เลขวิน เลขวินของเพิ่นก็มีสี่ตัวนะครับ 29 29 41 มันออก 92 ครับ เป็นตัวกลับครับ อันนั้นสำหรับเลขวินครับ อันนี้เป็นชุดที่แล้วนะครับเด้อครับ ชุดที่แล้วของเพิ่นครับ สวยงามครับ มางาม เดินดีครับ ครับ ไปต่อเพิ่นว่าครับ สู้กันต่อครับ ก็เลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ก็มีพลิกล็อกกันไปครับ อันนี้เป็นเลขคำนวณครับ ครับ งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ 1 ล่ะครับ ใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะ ครับ เอาโชคเอาลาภใส่ปีใหม่เลยครับ ปีใหม่ปี 68 ล่ะครับ เป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนา สำหรับเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนา งวดวันที่ 1 มกราครับ 68 68 แล้วเด้อครับ เซียนนอนนารูดครับ สำหรับเลขวิ่งเลขรูดครับ รูดไปที่ เซียนนอนนารูดไปที่ 2 กับ 0 ครับ ชุดนี้ 2 กับ 0 นะครับ สำหรับเลขวินครับ เอาไปวินเบิ่งครับ มักตัวใดจับครับ 7 9 7 9 2 1 921 ครับ มันสิมาตัวใดก็บ่ฮู้ล่ะครับ เลขสี่ตัวครับ 7921 ครับ สำหรับจับคู่ครับ มีหกคู่ เพิ่นให้มาหกคู่ บนล่างว่าไปเด้อครับเด้อครับ กลับเอาก็ได้ครับ ก็มี 20 ล่ะครับ ตัวแรกของเพิ่น 20 40 40 40 40 07 เอานี่ 0 ครับ 20 40 07 22 22 23 23 23 นี่งามครับ 23 29 ตัวสุดท้าย เบิ่งหันมันออก 92 เนาะครับ บาดนี้เป็น 929 ครับ กลับกัน ครับ อันนี้เป็นเลขสองตัวครับ สองตัวบนล่าง สองตัวบนล่างครับ ครับ มาเบิ่งเลขสามตัวครับ ที่นี่สามตัว สามตัว 790 790 790 012 012 021 กลับกันครับ กลับเอา 0 0 ตัวใดล่ะ 012 เพิ่นเขียนมา 012 เนาะครับเนาะ ครับ 012 ครับ อันนี้เป็นเลขของสูตรของเซียนนอนนาล่ะครับ เซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับ นอนนา นอนนาครับ ครับ ครับ สำหรับตัวกลมของเพิ่นครับ วันที่ 1 เนาะครับเนาะ ครับ วันที่ 1 ลาวพัฒนาเด้อครับ วันที่ 1 มกราครับ กลุ่มเด่นไปตัวใดล่ะบัดนี้ กลุ่มเด่นไปที่ตัวไหน อ๋อ กลุ่มเด่นไปที่ 2 ครับ สำหรับเลขรูดครับ เลขวินบ่มี 0 ครับ เพิ่นจับมาครับ อีกต่างหากเนาะครับเนาะ สูตรใหม่ สูตรเก่ง สูตรลับครับ กลุ่มเด่นไปที่ 20 ครับ กลุ่มเด่นไปที่ 20 23 นี่เป็นตัวรองนะครับเด้อครับ รองไว้ครับ สามตัวมีสองหางครับ เลขสามตัวครับ อ้าว แคปหน้าจอไว้ครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ 2 ทุ่มครึ่งมีเฮครับ สำหรับตัวเลขบ่หลายครับ ครับ ลงทุนหน่อยๆ ปล่อยเลยครับ เลขเซียนนอนนา งวดวันที่ 1 มกราครับ ลาวพัฒนาครับ รูดไปที่ 2 กับ 0 กลมเด่นละ 2 ละครับ เลขวินก็ 7 9 2 1 ครับ 20 40 07 22 23 29 ครับ ตัวสุดท้าย 29 ครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขครับ ตัวเลขสวยๆ งามๆ เอามาต้อนมาฝากครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอให้เอฟซีอยู่ดีสบายครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วยครับ ตลอดปีใหม่เด้อครับเด้อครับ ปี 2568 ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ